สะพานมอญ นี่ที่พักย่าอยู่ตรงนี้ นี่ที่พักย่าบ้านสวนลุงติ๊ก แล้วย่าก็จะเดินมา เดินมาแล้วนี่ลงตรงนี้เลย สะพานไม้ ก็คือสะพานมอญ นี่เขาบอกเป็นทางลัด ยังค่ะ เดี๋ยวไปตอนเย็น <laughs> นี่ ทางลัด เดี๋ยวตอนเย็นย่าจะไปถนนคนเดิน แล้วพรุ่งนี้เช้าคิดว่าจะมาใส่บาตรสะพาน ตรงสะพานมอญไม่รู้ทันหรือเปล่า ในทางลง ทางลงลาดชัน ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น นี่ทางลัด เวลาลงก็เมื่อยขาเหมือนกันนะ เดี๋ยวตอนขึ้นเนี่ย เดี๋ยวดูอีกที อาหารไทย อาหารไทย ที่พักริมน้ำอาหารไทย พม่า อาหารไทยพม่า ทางลงนู่น ทางนู้นเขาก็สูงเหมือนกันเนาะ คาเฟ่อาหารเครื่องดื่ม โอ้ย โอ้ย ปวดขาเลย ยังไม่ทันไรปวดขาซะแล้ว โอ้โห รถเขาขึ้นได้นะ สวัสดีค่ะ ย่าอยู่สังขบุรีค่ะ กำลังเดินลงไปตรงสะพานมอญค่ะ ย่าเพิ่งมาถึง กำลังเดินลงไปไม่ทันไรเจ็บขาซะแล้ว ทางชันมากอะ ทางเขาชันมาก เมื่อกี้ย่าก็ไปเจดีย์สามองค์มา จอดรถชั่วโมงละ 150 บาท โห จอดรถอะไรเนี่ย ชั่วโมงละ 150 บาท เมื่อกี้ย่าไปเจดีย์สามองค์มา ถ่ายคลิปยาว ทางขึ้น ทางขึ้น จากด้านล่างเลย ขึ้นมาสังขบุรี ย่าก็ถ่ายมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็ไปที่เจดีย์สามองค์ อันนี้คือกำลังจะเดินไปสะพานมอญ อยู่ตรงไหนเอ่ย เขาบอกทางนี้ทางลัด เพราะว่าอยู่ใกล้กับ ที่พักย่า ไหนอะโอ้โห ลงไปอีกเหรอ โอ้โห อุ๊ยตายแล้ว โอ้โห ลงไปอีกอะเนี่ย โอ้โห ดูนู่น ดูนู่น ใช่ไหม อันนี้คือร้านอาหารน่ะ โห ลงไปอีกอ่ะ อันนี้คือร้านอาหาร แล้วก็เป็น ร้านอาหาร สวัสดีค่ะ เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารก็น่ากินเหมือนกัน เจ้าผู้ชายไม่ยอมเอารถขึ้นมา เดี๋ยวดูตอนเย็นก่อน ตอนเย็นย่าจะไปถนนคนเดิน ตรงตลาดเมื่อกี้เนี่ย ย่าไปกินข้าวเช้ามา เขามีถนนคนเดินนะวันเนี้ย ตรงตลาดใหญ่เลยล่ะ โอ้โห ดูทางลาดชันมากอะ ทางลาดมาก สวัสดีค่ะ ย่าอยู่สังขบุรี ย่ามาสะพานมอญ แต่พรุ่งนี้เช้าจะเดินได้หรือเปล่า ไม่ มันชันเหลือเกินอ่ะ ชันมากอ่ะ โอ้โห แล้วถ้าขึ้นจะขนาดไหนเนี่ย นี่ลงยังขนาดนี้เลยอ่ะ นี่สะพานอยู่ตรงไหนอะ ตรงนู้นเหรอ อ๋อ อ๋อ นั่นเขาบอกใกล้ๆ เดี๋ยวรถใหญ่มา อุ๊ย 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 จะล้มตามแรงโน้มถ่วงของโลกซะแล้ว โอ้โห สะพานก็อยู่ทางโน้นน่ะ แต่เราก็ได้แค่เห็นนะนะ แต่เราก็ได้แค่เห็นตรงนี้ไง เนี่ย โอ้โห ตามแรงโน้มถ่วงเลย โอ้โห ตอนขึ้นเนี่ยเสร็จแน่เลยย่าเนี่ย กำลังจะกลิ้งอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย ทางมันลาดชันมากอะ สวัสดีคุณวิทยา สอนหนึ่ง ตอประตักเหรอคะ สวัสดีค่ะ คุณวิทยาสวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามฝากชมคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวย่าจะลงคลิปเจดีย์ โอ้ย ปวดขาซะแล้ว เดี๋ยวดูสิ ดูสิ ใช่ไหม ถึงแล้วสะพาน พูดแล้วเหนื่อย โอ้โห เดี๋ยวย่าจะมองขึ้นไป อ๋อ ไม่เห็นสิ เพราะตรงนี้เป็น สวัสดีคุณวิทยา สวัสดีนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากชมคลิป ฝากกดแชร์ให้ย่าแดงด้วยนะคะ ใกล้ถึงละ แต่มันชันมากเลยอะทางลงเนี่ย เดี๋ยวย่าลองข้ามไปดู โอ้นี่อาหารคาเฟ่เครื่องดื่ม ตรงนี้ก็มีเนี่ย สงสัยขากลับย่าต้องนั่งรถ อันนี้แน่เลยอะรถนั่งบิน เนี่ยเขาทำธรรมชาติดีมากเลยนะ นี่ใช่เหรอ นี่เหรอ หรือสะพานโน้นสะพานไหน ตกลงสะพานนี้หรือสะพานไหน แล้วข้ามไปเป็นอะไร
เอาไข่เจียวไหมคะ
เนี่ยสะพานเนี่ยสะพาน แพพักใกล้สะพาน ทางนู้นก็ใช่เหรอ แพมิตรสัมพันธ์ เนี่ยทางนู้นก็ใช่ เอ้าตกลงอันไหนกันแน่เนี่ย ตกลงสะพานไหนเนี่ย มีสองสะพานอ่ะ สะพานนู้นก็ใช่ สะพานนี้ก็ใช่ ก็เลยงงว่าสะพานไหนอะตกลง ที่เขาเดินเดินกันสะพานไหนอะทางนู้นก็มี ทางนู้นก็ใช่ เนี่ย ทางนี้นะ ถ้าย่าเดาไม่ผิดนะ ถ้าย่าเดาไม่ผิดนะสะพานเนี้ย ที่มีคน ที่อะไรอะใส่อะไรสูงๆ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ใส่บาตร ส่วนสะพานทางโน้น ส่วนทางพานทางโน้นอาจจะเป็นสะพานแห่งแรกเก่าแก่หน่อย แต่สะพานเนี้ยสำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะนะ เพราะดูใหม่อ่ะ ดูใหม่ สะพานนี้ใหม่ ก็ข้ามไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันย่าก็ไม่ได้ข้ามแต่ต้องถามลูกชาย ย่าเมื่อยขา <laughs> สวัสดีคุณวิทยาค่ะ เดี๋ยวลองเดินไปสะพานโน้นเพราะดูสะพานนี้ใหม่อ่ะ สะพานใหม่ เห็นเจ้าลูกชายบอกว่าถ้าข้ามไปเป็นร้านขายของ แต่ย่าก็ไม่แน่ใจ น่ะ สะพานนู้นน่ะ ค่ะ เนี่ยไปทางนู้นอีก โอ้โห ไปไกลเลยอ่ะ ไปไกลเลยทางนู้น ต้องเดินเข้าไปนู่นอีก ส่วนสะพานเนี้ยเห็นมีคนดักอยู่สามสี่คน เพื่อจะให้เรา เขาจะเทิร์นของไว้บนหัว แล้วก็ให้เราถ่ายรูป แต่นี่ย่าไม่แน่ใจว่าเขาเก็บตังค์หรือเปล่า เดี๋ยวย่าลองถามเขาก่อน เขาให้เข้าไป ให้เข้าไป เดี๋ยวย่าจะลองไปเดินตรงกลางสะพาน สวัสดีค่ะ คุณวิทยา สะพานศรีสุวรรณคีรี เอ๊ะ เข้าไปได้ไหมคะ เข้าไปได้ไหม ขอบคุณค่ะ เขาบอกเข้าไปได้เลย เนี่ย เนี่ยเขามีแพมีอะไรด้วยนะน่ะ สวัสดีค่ะ เขามีแพมีอะไรด้วยนะ เนี่ยทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้สองข้าง โอเค เดี๋ยวย่าต้องขออนุญาตลงคลิปไลฟ์สดก่อนนะคะ รู้สึกแบตจะหมด ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ